ดหยิบแม่แม่งอีหนังก็หลายไป
โอ้ยผีเสื้อแม่แม่
เอาผีเสีย
ครับครับแม่คำเบี้ยอันบ้านเฮาเอิ้น
โอ้แม่กำเบีย
ครับครับนั่นละ
กูละว่าแม่ว่าผีเสียสมุดมาได้มากันอันตาท่ากับแม่งจืด
บ่คนละ แม่นครับตัวบินอยู่นี่กับแม่
โอ้โหเดี๋ยว
ครับ
ผีเสียกับพี่หี โอ้ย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 
อุ้ยอุ้ยแม่แม่แม่มาสิลงมา
จะพาไปได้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 โอ้ยไปก็ไอ้บักฮานอยู่กระไดเนาะ
อุ้ย อันมาสิตาดีแล้วแต่แนวเดียวเขาแท้
นั่น เอาที่เห็นแล้วเดี๋ยวได้กับมาซื้อหัวกูพอดีเนาะกูเดี๋ยวขึ้นไปก็เฮ็ดเอเปตัว ว้าทำที่เกิงเลยว่ะ
เว้ยเดี๋ยวเดินลงไปหาที่เกิดคุณบัดนี้
เว้ยเกิดมาหอดอายุปานนี้กูก็หัวก็หูได้อีก
หูหยังแม่
ก็หัวก็หูว่าผีเสียกับไม่หีนี่แหละ
อยากอายพี่น้องเพื่อน
เอาอายตั้งไหนแม่ว่าความจริง
ก็คู่จักอยู่ว่าว่าความจริงมันบ่เป็นตาว่า
บอเป็นตาชาวอ่อนด้วยละกระไดเนาะ
โอ้มันบินสูงแม่ผมก็สะอ่อนอยู่
บอตัวน้อยๆหีไงไง เว้ยกูอยากเป็นผีเสียให้
โอ้อันเต้นว่าหันเต้นเอาหยังเขา
เอากูว่าเสือไปให้หลาน
โอ้หลานเจ้ามักแนวนี้บ่
เอาบักอายมันมักขึ้นหนังกันปูขามันก็เรียนได้บ้ามือไงเรียนผ่านแล้ว
แง่หยังผีเสียเดี๋ยว
เอาบักฮากูบ่ได้ว่าแง่ผีเสียเด้อเดี๋ยวนี้ เฮ้ยมึง
เจ้าเนี่ย
สมองมึงเอาไปแนวเดียวอย่างเดียวเนาะ เอา
อุ้ย
เอาแม่ไงอ่ะ
อุ้ย
โอ้ เอาดิดลาหำคือว่าไปข้าเลยทหารถือพัดได้ล่ะคำ ฮะ
ผู้ใดว่าจะเหิน
เอา
พาหลานไป
ตี
เฮ้ยเป็นบ้าจริง
โอ้บักกอบมึงเอ้ยใครเรียกทหาร
จักแล้ว
มีแต่บักอีลูกมันอย่าชื่อขาดอยู่หัน
ตี
เออ
ว่ามันนี่สนอกหยอกซื้อๆดอก
ฮะ เออไผอย่างเงี้ย
เอ้ย มางานมันสิมาร้องเพลง
เอาบักงัด
นักร้องผมครับครับหวัดดีพี่น้องมันแทนเพิ่นหวัดดีเพิ่น
โอ้โหกู
สวัสดีค่ะ
นักร้อง
โอ้กูจะหลงไปนักร้องตั้งแต่จังจะเป็นกระเทยเดิน
เสียงดี ว้าย
โอ้ยอย่าสีว่าแต่เรารอดเป็นกระเทยต่อค่ะ
ไม่เอา
ซุ่มยืนทราบลาบทาเต้นอยู่นี่ มีแต่แต่กระเทยล่ะค่ะนี่ค่ะ
โอ้ยเบาอีหยังกับบ้านเขาจากอายผู้สาวจักหน่อยเนาะ
เนาะ
มึงเห็นบ่เขาจากอายเขาประกล้าออกมา ว่าเขาเป็นกระเทย ถ้าเขาจากอายผู้แสบผู้สาวเฮ็ดจังได ก็ชื่อว่าอีหยังเบาเนี่ยงานมันว่าบ่แม่น เลยเว้ย นี่ก็ได้ ก็บ่แม่นฮอดมึงตีหา
เป็นบ้าว้าย มันว่าหยังมันว่าหยัง
เป็นบ้าบ่
อ๋อมันคือเสียงใหญ่ใช่ไหม
มันอยากจะรีดเนาะ
เสียงอีหลีมันเด้
เป็นบ้าบ่
เอาว่างแรงผู้สาวโทรมาหามันอยู่เด้อเหรอ
ผู้สาวโทรมากก็หวัดดีครับ
โอ้ยคือผู้ชาย แต่ผู้บ่าวโทรมาเด้บัด
หวัดดีอ้ายมื้อนี้อยู่บ้านแคนเด้อเลิศเลิศจะว่าหมองเบิ่งจอจอ
สองจังหวะพุ่นจริง
ออกมาเต้นทำเป็นแอบแม่นคือผู้ชายก็เยอะเพิ่น
แข็งแรงภาษาหัวหน้าเพิ่นสิว่าครับครับ
แข็งแรงเหรอ ยันพันหาบา
แม่นอยู่
ซ่อนไว้เฉลียวเพิ่นแต่ว่าเต้นเร็วๆบ่อยู่หมองบาด
อืม ไปใส่
ปูนหาออกครัวน้ำมุมมืด
ไปไปหยังหาหาหยังมุมมืดป่ะเนี่ย
มันก็ไปหากินไม่เห็นแล้ว
ไม่มันอยู่มืดติ
เฮ้ย พอท่านโดนล้างตู้เย็นไหมคะ
ไม่หยังอะล่างตู้เย็นหั่น
เอารับรองว่าบ่แม่นโทรทัศน์ก็แล้วกัน
เอา
จักเขาเมาบ่เมาจักอาบน้ำบ่อาบน้ำเขาเต้นเฮียน้อยเฮียงาง ลากเขาไปที่บัดเลี้ย
อืม
เรียก
เลี้ยตู้เย็น
เอา เมื่อนั้นไอ้ดิดแล้วเมื่อบ้านแล้วก็ว่าแล้วไปล่างตู้เย็นอยู่เนี่ย
เจ้า คือ นิสัยเนาะเออ สั่งกายร่างตู้เย็นเนี่ยคันว่าก็ช่วยคือค่อยไง
อ่า มันมันตั้งเป็นแนวนี้แม่
แม่นบ่
ครับครับครับ
แนวนี้มันไง
อืม
โอ้ยผู้สาวเพิ่นเล่งเนี่ยเพิ่น มึงแท้บักปอบค่อยยังไงเนี่ยเพิ่นว่า เสียใจค่ะกระเทยค่ะ กระเทยทั้งแข็งกูบ่กล้าอยู่หรอกดิ
โอ้ยจักสิยานหยังละ
กูด้านกระเทยค่อยไง
อุ้ย มา